สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกวันกับรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเราสามารถสร้างนิสัยการคิด ซึ่งเป็นความคิดบวกได้มากพอๆกับการคิดลบค่ะ แต่คนส่วนใหญ่กลับคิดว่าการคิดลบนั้นทำได้ง่ายกว่า จนไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำและทำให้เราไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้ และวันนี้ค่ะรายการ The Hero ของเราได้มีนักธุรกิจหญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอสามารถเอาชนะความท้อแท้ได้ด้วยการคิดบวก และตอนนี้เรากำลังกล่าวถึงคุณณิชาธร ศรีคมขำ ผู้บริหารระดับพาราไดซ์เธอจะมีวิธีการในการเอาชนะความคิดของเธอได้อย่างไร ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ดวงดาวมากมายประกายอยู่บนท้องฟ้าไกล ดวงดาวที่พาให้เรา
ค่ะก็กลับเรียนนะคะผู้บริหารระดับ Diamond Grand นะคะผู้บริหารระดับสูงนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เล็กสุรพลนะคะที่ให้โอกาสนะคะดิฉันได้มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะต้องขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันเองนะคะณิชาธร ศรีคมขำค่ะมาไกลนะคะจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะปัจจุบันอยู่ในตำแหน่งพาราไดซ์แล้วนะคะวันนี้ดิฉันมากับผู้สมัครร่วมของดิฉันด้วยคือคุณแม่นะคะขอเชิญชวนตัวด้วยค่ะคุณมยุรีศรีคมขำนะคะ ค่ะดิฉันเองนะคะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะในคณะศิลปศาสตร์สาขาจิตวิทยานะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะตัดสินใจนะคะหลังจากเรียนจบเนี่ยก็มีโอกาสไปทำงานประจำนะคะเข้าทำงานในธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งนะคะหนึ่งปีแล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเรียนรู้กับใจตัวเองลึกๆอยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะก็เลยกลับไปจังหวัดพิษณุโลกนะคะไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะคะในสาขาบริหารธุรกิจนะคะก็เรียนจบปริญญาโทแล้วนะคะอันนี้เป็นภาพตอนที่ทำงานประจำอยู่นะคะที่ธนาคารนะคะดิฉันอยู่คนที่สองนะคะนับจากซ้ายมือของดิฉันจำได้ไหมคะ นะคะดิฉันทำงานแบงก์ไปเนี่ยสิ่งที่ดิฉันคิดตอนนั้นก็คือดิฉันถามตัวเองเพราะว่าลูกค้าที่มาทำธุรกรรมที่แบงก์ทุกคนเนี่ยที่มีเงินฝากเยอะๆล้วนเป็นเจ้าของกิจการดิฉันไม่เสียเวลาค่ะคิดลาออกเลยนะคะลาออกเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจนะคะดิฉันได้กลับมาอยู่ในครอบครัวด้วยกันมาอยู่กับกิจการเล็กๆนะคะที่ในตัวตลาดอำเภอต่างอำเภอนะคะดิฉันอยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะเราก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดำเนินธุรกิจนี้มากว่าสามสิบปีตอนนี้ฉันกลับไปแต่อยากจะบอกว่าดิฉันเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะไม่ถึงกับร่ำรวยมากๆแต่ก็ไม่อดนะคะเรียนหนังสือไม่ต้องกู้นะคะคุณพ่อคุณแม่ส่งเงินมาให้เรียนอยากเรียนอยากได้อะไรได้หมดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ในยุคที่ท่านสามารถที่จะใช้ชีวิตสบายๆเพราะอายุเยอะขึ้นแต่ดิฉันเองจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปีข้างหน้าดิฉันจะใช้ชีวิตอย่างไรดิฉันก็เริ่มคิดมากค่ะตอนนั้นดิฉันเลยมีความฝันนะคะตอนนั้นคุณแม่เนี่ยเป็นคนขยันค่ะท่านจะไปเรียนรู้ อยากมีอาชีพที่สองตลอดเวลานะคะ อยู่ที่บ้านก็ไปเรียนรู้วิธีการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองในบ้าน เกี่ยวกับเจลล้างหน้า แชมพู สบู่ อาบน้ำ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนที่มาจากธรรมชาติ ดิฉันก็ชอบนะคะ ช่วยกันกวนใหญ่เลยอยู่ที่บ้าน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของของยี่ห้อเอิบนะคะ ที่ส่งออกต่างประเทศ ดิฉันใฝ่ฝันว่า ดิฉันอยากมีผลิตภัณฑ์ที่สวยๆแบบนี้ เป็นของไทยเราผลิตเองนะคะ แล้วก็ส่งออกแล้วก็ดังๆแบบนี้เหมือนกัน ดิฉันก็กวนเองอยู่บ้านนะคะ ใช้ชื่อเหมือนร้านเลยนะคะ ขยายแตกลายชื่อสีทองเฮิร์บค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกวนเองแบบเถื่อนๆ นึกออกไหมคะ ลองตลาด ว่าถ้าเราทำเจลล้างหน้าตอนนั้นมะเฟืองนะคะ ดิฉันลองทำมะเฟืองกับคุณแม่นะคะ เอามะเฟืองเนี่ยมาหมักชีวภาพก่อนป้าเชงจะดังอีกทุกท่านเชื่อไหม เมื่อหกปีที่แล้วนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าใช้ไปมีคนทักว่าหน้าใสขึ้นนะคะ ดิฉันก็เลยมาผลิตเป็นเจลล้างหน้า ฝากเพื่อนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขายนะคะ ฝากร้านกาแฟขายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของไทยทำใช้เอง ก็ขายดีนะคะ ดิฉันมีรายได้อยู่ ห้าพัน หกพัน บางทีบางเดือนหมื่นหนึ่งได้เก็บเป็นเงิน แล้วก็ได้อยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ step ต่อไปที่ฉันต้องคิดก็คือดิฉันต้องสร้างโรงงานเองนะคะ ถ้าอยากอยู่นานๆ อยากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดังๆนะคะ ต้องทำมาตรฐานเอง ต้องลงทุนเอง ต้องทำการตลาดเอง เสียภาษีเอง แล้วก็รับความเสี่ยงเอง นึกออกไหมคะ แต่จะบอกว่าดิฉันโชคดีมาก เพราะว่าคุณแม่เองเนี่ย บังเอิญ คุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก ลูกค้าเนี่ยมีการ์ดงานบวชงานแต่งที่ไหนคุณแม่ไปหมดไปปุ๊บชอบไปเต้นหน้ารำวงค่ะ จะมีวงดนตรีต่างจังหวัดทุกท่านนึกออกไหมคะ คุณแม่ดิฉันจะเต้นรำวงหน้าเวที จนเจอพี่คนหนึ่งทำ Giffarine ก็เข้ามาแนะนำว่าเออเจ๊ช่วยสมัคร Giffarine หน่อยนะคะ เพื่อหนูอยากมีงานทำให้ช่วยหน่อย คุณแม่ดิฉันชอบช่วยเหลือค่ะ เอาไปเลยนะคะ จะให้สมัครซื้ออะไรบ้าง ซื้อพันห้าเจ๊ได้บอลสตาร์เลย อ้าวไปเลยนะคะ เจ๊ก็ช่วยแบบว่าอยากช่วยมากกว่า ไม่รู้หรอก Giffarine ใช้ดีแบบไหนนะคะ ก็พอช่วยไปช่วยมาเนี่ย เจ๊เนี่ยมองเห็นนะคะ คุณแม่ดิฉันมองเห็นก่อน ว่า Giffarine เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ แล้ววันนี้ถ้าดิฉันมีความฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบนี้ทำ Giffarine ดีกว่าไหมคะ ดีกว่า เพราะดิฉันไม่ต้องสร้างโรงงานเองแล้วนะคะ มีโรงงานพร้อมเสร็จสรรพแต่ดิฉันมองไม่เห็นค่ะบอกตรงๆ แล้ววันนี้ต้องขอเสียงปรบมือผู้แนะนำของดิฉันนะคะ คุณมยุรีและคุณณัฐีศรีคมขำนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาธุรกิจ Giffarine มายัดเยียดให้ดิฉันตลอดเวลานึกออกไหมคะสามเวลาหลังอาหารและหนึ่งเวลาก่อนนอนนะคะระยะสองเดือนดิฉันต้องตัดสินใจมากเลยในขณะที่ดิฉันยังทำผลิตภัณฑ์ของดิฉันเอง ขายไปทำสติกเกอร์เองนะเชื่อไหมตอนกลางคืนไม่ได้นอนกันเที่ยงคืนมานั่งคิดสติกเกอร์ต้องแปะยังไงขวดต้องบรรจุแบบไหนนะคะทำเองหมดเลย คุณแม่ก็บอกว่าอย่าทำเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถย่นย่อความสำเร็จของตัวเองได้ถ้าเรามาเรียนรู้ที่ Giffarine เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานส่งออกไปทั่วโลกมากมาย ดิฉันก็รู้นะคะว่าดีตอนนั้นน่ะเพราะดิฉันก็เริ่มได้สัมผัสสินค้า Giffarine รู้ว่า Giffarine ดีใช้ Giffarine ได้ได้ช่วยคนไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ในหัวใจของดิฉันทุกท่านเชื่อไหมคะว่าอะไร เพราะคำว่าขายตรงค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันเรียนจบมาขนาดนี้เนี่ย ถูกดิฉันก็อยากทำธุรกิจนะแต่ทำไมต้องเป็นธุรกิจขายตรงนะคะดิฉันก็ มึนงงกับตัวเองค่ะไม่เอาได้ไหม Giffarine ก็ใช้แล้วดีแหละแต่เป็นผู้ใช้อย่างเดียวได้ไหมไม่ทำได้ไหมเตียงหักเลยค่ะดิฉันนอนกับคุณแม่ไม่นอนด้วยนะคะโกรธแล้วนะคะให้ทำ Giffarine อยู่นั่นแหละนะคะดิฉันก็คิดคุณแม่ก็มีกุศโลบายนะคะบอกว่างั้นไม่ต้องทำ แต่ว่าคือแม่อยากทำมันสนุกนะคะงั้นช่วยมาเรียนรู้ที่ศูนย์ธุรกิจได้ไหมดีไหมคะดิฉันชอบเรียนหนังสือนะคะดิฉันก็มาช่วยนะคะจดเลคเชอร์เวลาดิฉันมาเรียนรู้ที่ศูนย์นะคะมีกิจกรรมอะไรหรือมีสินค้าตัวไหนที่คุณแม่เองเนี่ยบอกว่าท่านอายุเยอะแล้วฟังนานๆท่านก็เบื่อนะคะแล้วก็บางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องให้ช่วยจดนะคะให้ช่วยอธิบายให้ช่วยดูแลลูกค้าหลังการขายที่คุณแม่ recruit มาแล้วโอเคอย่างนั้นดิฉันทำได้ดิฉันชอบนะคะโอเคตรงนั้นเราโดนใจนะคะก็เริ่มทำทำไปทำมารู้สึกคุณแม่จะอยู่ไปข้างหลังตลอดดิฉันเลยเริ่มขึ้นมาเป็นคนแทนนะคะค่ะตอนนั้นก็เริ่มทำไปทำมานะคะระหว่างที่ไม่เชื่อตอนนั้นเนี่ยห้าเดือนผ่านไปนะคะห้าเดือนผ่านไปรหัสของคุณแม่เนี่ยติดการแข่งขันฮ่องกงเซินเจิ้นต้องขอเสียงปรบมือให้กับ Giffarine ด้วยนะคะ วันที่คุณแม่ติดต่างประเทศเนี่ยดิฉันได้รับความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าทำไมบริษัท Giffarine เนี่ยให้เกียรติกับครอบครัวของเราขนาดนี้นะคะให้เกียรติไปเที่ยวนะคะฟรีนะคะผู้บริหารก็อบอุ่นทุกท่านนะคุณแม่กลับมาเล่าไม่จบนะคะเล่า สามสี่ วันบางทีเป็นเดือนนะคะเล่าเรื่องช็อตต่างๆที่ไปฮ่องกงเซินเจิ้นนะคะสี่วันสามคืนในวันนั้นนะคะดิฉันกลับมาคิดว่าโอเคที่ Giffarine เนี่ยลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้เป็นเจ้าของกิจการใหญ่มากเลยหรูมากเลยคุณแม่บอกว่านะคะ มันเหมาะสมกับชีวิตดิฉันนะคะเรียนจบมาขนาดนี้นะคะ แม่ลงทุนเยอะขนาดนี้อย่าไปทำงานอื่นเลยลูกทำ Giffarine นะถูกแล้วนะคะที่บ้านใครเป็นอย่างนี้มั้งคะ บ้านดิฉันเป็นอย่างนี้นะคะคุณแม่บอกว่าส่งเสียเรียนมานานเหนื่อยด้วยใช้เงินเยอะต้องมาทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะอย่าไปคิดเองทำเองเลยเหนื่อยนะคะดิฉันก็โอเคมาเปรียบเทียบนะคะวันนี้ดิฉันได้เป็นเจ้าของศูนย์ธุรกิจนะคะ สวยไหมคะ ไม่ต้องสร้างเองนะคะได้มี shelf สินค้าที่ดิฉันใฝ่ฝันนะคะว่าถ้ามีผลิตภัณฑ์เองจะมีร้านมี shop เองแบบนี้ดิฉันก็ไม่ต้องลงทุนนะคะมีพนักงานศูนย์นะคะที่บริษัทแม่ที่ Giffarine เนี่ย ช่วยจ้างให้หมดเลยมีแม่บ้านคอยดูแลมีรอปอภอเฝ้าให้เราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรูจริงๆนะคะที่ Giffarine
คุณผู้ชมคะ คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนได้นั้นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิด ความเชื่อและพฤติกรรมค่ะ และช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามชมกันต่อว่า คุณณิชาธร ศรีคมขำ เธอมีวิธีการอย่างไรในการเปลี่ยนความคิด แล้วสร้างธุรกิจแบบบัณฑิตมือใหม่ พักกันสักครู่เดียวค่ะ